สวัสดีครับ มาพบกับ TKrangers นะครับ โคโรโบสเลเยอร์ในครึ่งเดือนหลังก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตรงกับที่ผมแจ้งเอาไว้ล่วงหน้านะว่าเซลกาดิสกับเซลอสนะครับจะเป็น Ranger โคโรโบในครึ่งเดือนหลังนะครับ ซึ่งใครที่ตัดสินใจอยู่ว่า Ranger มันโหดไหมเนี่ย ควรจะเปิด Ranger หรือว่าเปิดเกียร์ เปิดแล้วจะเกลือไหมนะครับ แนะนำว่าไปดูคลิปกันก่อนนะ ดูคลิปนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นการวิเคราะห์เซลกาดิสนะครับกับเซลลอสเป็นหลักนะครับ แล้วก็กาชา ไอ ดี หลักเปิดไปแล้วนะครับ หกร้อย ruby ผลจะเป็นยังไง ลองไปดูได้เลยนะครับ ผมบอกได้เลยว่ารอบนี้เหมือนเป็นการล่อหลอกนะครับ เหมือนเป็นการล่อแมงเม่าบินเข้ากองไฟ เพราะว่ากาชาเป็นแบบหกบวกสองนะครับ ก็คือเปิด สามร้อย ruby ได้ Ranger มาถึง แปด ตัวเลยนะครับ ก็ไปดูคลิปกันก่อนนะว่า แปด ตัวเนี่ยออกประเภทไหนมาบ้าง เออ แต่ก็ขึ้นอยู่กับดวงนะครับ คือขอบคุณคุณทอยนะ ส่งรูปมาให้ดู คือผมเนี่ยวันนี้ไม่มีเวลาไปไล่ดูรอบๆด้านสักเท่าไหร่นะครับ ปรากฏว่ามีคนได้ สี่ ตัวนี้เลยนะครับ ในกาชา สามร้อย รอบเดียวนะครับ คือได้ทั้งลีน่าเกาลี่เซลลอสนะครับ แล้วก็เซลกาดิสนะครับ ลีน่ากับเกาลี่เปิดได้นะ มีบางคนยังถามมาอยู่นะครับว่ายังเปิดได้อยู่หรือเปล่า เปิดได้ทั้งหมดนะครับ ก็ช่วงนี้เพิ่มโอกาสเนี่ยถึงวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ คือแบบว่าดวงดีมาก แล้วก็มีมูดุริยางมาด้วย คือถ้าเกิดเป็น ไอ ดี สร้างใหม่นี่คือเปิด สามร้อย นี่จบเลยนะ ได้หนึ่งทีมแข็งแกร่งได้เลยนะครับ หนึ่งทีมนะครับ ใครที่คิดว่าจะเปิดก็ ลองดูเอาก่อนนะอ่ะส่วน Ranger จะเก่งมากน้อยสักแค่ไหนก็มาดู ในคลิปนี้แล้วกันนะครับ ผมเอาข้อมูลมาให้ดูแล้ว ไอ ดี สอง สาม และ สี่ มีน้องๆถามมาเยอะมากว่าจะเปิดไหม ผมเปิดทั้งหมดนะครับ แต่ว่าคลิปเนี่ยขอไปลงวันศุกร์นะครับ วันพรุ่งนี้นะ เพราะว่าวันนี้ตอนช่วงเย็นไปถึงช่วงค่ำเนี่ยผมติดงานยาวนะครับ ก็ลงคลิปนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้มาตอบคำถามนะ อันนี้ต้องกราบขออภัยกันนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวมาไล่ดูกันดีกว่า ว่า Ranger ที่เพิ่มมาสองตัวเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ถามว่าควรจะเปิด Ranger หรือว่าเปิดเกียร์ดี อันนี้น้องๆต้องดูทีมตัวเองก่อนว่าเราสามารถเล่นเองแล้วก็ตั้งรับเนี่ยพอใจหรือยัง ถ้าเกิดพอใจว่าโอเคเราจบลีก พี วี พี หรืออยู่ในลีกนั้นๆเนี่ยสบายๆแล้วก็ไม่ต้องเปิดหา Ranger ก็ได้ ไปเสริมความแข็งแกร่งที่เกียร์ก็ได้นะครับ เอาจริงๆนะ ถ้าผมไม่ได้ทำช่องเนี่ยผมก็อาจจะไม่ค่อยเปิด Ranger มากสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าทีมของผมตอนนี้เนี่ยผมค่อนข้างจะชอบนะ ผมก็อาจจะไปเปิดที่เกียร์กลายเป็นว่าผมนี่แทบจะไม่ได้เปิดเกียร์เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปได้ดูกันสักนิดนึงนะครับ เอ่อว่าข้างบนเนี่ยเขามีการเปิดกันบ้างแล้วหรือยัง อันนี้ก็คลิปเนี่ย อัดหลังจากกาชามาประมาณสักสองชั่วโมงนะครับอ่ะประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะครับเนี่ยผมอยู่ในลีก Master นะครับนี่ดูเกมตั้งรับ อันนี้คือต่างชาติหมดเลยนะก็มาเล่นกันจริงจังนะครับไม่ได้มายอมแพ้นะครับ เนี่ยครับดูเกมตั้งรับเนี่ย นี่ผมชนะนะครับค่อนข้างจะเยอะคืออย่างที่บอกว่าถ้าทีมของเราแข็งแกร่งมากพอแล้วก็ไม่ต้องเปิดหา Ranger ก็ได้หรือถ้าเกิดคิดว่า Ranger สี่ตัวนี้เนี่ยมันมี skill หรือว่ามีความสามารถ hyper ที่เราต้องการอยากจะให้มาเสริมทีมเนี่ยก็ตัดสินใจเปิดได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอไล่ดูกันสักนิดหนึ่งว่าเขามีการเปิดอะไรมาเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับคือจริงๆทีมเดิมของเขาเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะ โหดอยู่แล้วนะผมก็ไม่รู้ว่า เขาจะเปิดตัวอะไรเพิ่มมาหรือเปล่าแต่จริงๆสองตัวผมว่ามีความน่าสนใจอยู่นะครับ โดยเฉพาะลีกทั่วไปนะอาจจะไม่ใช่ข้างบนอย่างเดียวนะครับคือข้างบนเนี่ย ตัวมันครบมากแล้วอ่ะ เออผมว่าน่าจะมีตัวของเซลกาดิสนะครับเซลกาดิสเนี่ยน่าจะแทรกได้อ่ะผมว่าเซลกาดิสนะครับน่าจะเป็นเอ่อ Ranger หนึ่งตัวที่น่าจะแทรกเข้าไปได้นะครับ อ่ะนี่มีเซลกาดิสโอเคคุณอาริอิเปิดโอ้โหได้สองตัวเลยเซลกาดิสนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเซลกาดิสกับเซลลอสเนี่ยมีความน่าสนใจสักแค่ไหนนะครับมาดูกันที่เซลลอสก่อนนะครับอ่าเซลลอสเป็น Ranger สายไหวพริบธาตุไม้นะครับอ่าซึ่งมีพลังชีวิตนะครับเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ย สองจุดสี่ ล้านผมตีเป็นตัวเลขกลมๆนะครับ สองจุดสี่ ล้านถือว่าน้อยนะถือว่ามีความตายง่ายแน่ๆนะครับแต่ว่า Ranger ต้องทดสอบเองนะครับว่ามันจะมีค่าแฝงถึกหรือเปล่านะคือถ้าเกิดดูค่าเลือดอย่างเดียวเนี่ยถือว่าน้อยนะครับทำเป็น max นะครับก็ สี่จุดห้า ล้านค่าเลือดนะก็ยังถือว่าน้อยอยู่ดีนะครับส่วนพลังโจมตีเวทนะครับตัวนี้เป็นสายไหวพริบตีเวทนะครับอ่าเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยให้มาประมาณ ห้าแสน ซึ่งถือว่าค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะครับอ่าสูงพอๆกับ โกคินะครับตัวบราวโยมินะครับตัวบราวตัวตลกนะครับตัวลีน่าสี่ตัวนี้จะค่อนข้างใกล้ๆกันนะครับที่สูงๆที่สุดก็จะเป็นลีน่านะครับรองลงมาน่าจะเป็นบราวตัวตลกนะครับตัวนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นอันดับสามนะผมยังไม่ได้ไปเปรียบเทียบนะครับถ้าเกิดปั้นเป็น max ก็ เก้าแสนห้าหมื่น ยังไม่ถึงล้านนะครับแต่ก็ถือได้ว่าตีค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ ตัวนี้เนี่ยยืนจุดสามร้อยสิบซึ่งเป็นจุดที่ค่อนข้างจะ มีความเสี่ยงนิดๆเพราะว่า Ranger เนี่ย เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่จะตีกันอยู่ประมาณไม่เกินสามร้อยอ่ะถ้าเกิดเกินสามร้อยนี่ก็จะค่อนข้างมีปัญหาและสำหรับตัวยืนประมาณนี้นะครับเคลื่อนที่ค่อนข้างจะช้ามีปัญหานิดนึงนะในเรื่องของการใส่เกียร์นะครับเพราะว่าการเคลื่อนที่เนี่ยถือว่าค่อนข้างจะสำคัญนะครับตัวนี้มีพลังตีเวทเดิมค่อนข้างจะสูงแถมมี damage skill นะครับจุดที่น่าสนใจเนี่ยคือตรงนี้นั่นแหละ ยกเลิกอมตะนะครับ damage สี่สิบ เท่าในร่าง hyper นะตัวนี้ควรจะทำเป็นร่าง hyper นะครับแล้วก็ stun เจ็ดวิในร่าง hyper ถ้าเกิด ultra จะ stun สิบวินะครับซึ่ง skill นี้เนี่ยกว้างสามร้อยหกสิบจุด ถือว่าใช้ได้นะ ถือว่าความความกว้างขนาดนี้เนี่ยยอมรับได้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเอาไปเปรียบเทียบตัวที่ผมนึกง่ายๆเลย มี damage นะครับ เป็นสายไหวพริบเหมือนกัน แล้วก็มี skill stun เนี่ยมันคือบราวโยมิ ซึ่งเอาไปเทียบกันไม่ได้เลย ผมว่าถ้าเกิดใครมีบราวโยมิอยู่แล้วนะครับ หรือว่าถ้าเกิดช่วงพฤษภาคมเนี่ยบราวโยมิจะกลับมาขายอีกนะครับ ก็ผมว่ามันดูดีกว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับบราวโยมินี่เป็นตัวที่ครบเครื่อง แล้วก็เป็นตัวที่ผมบอกแล้วว่ามันเป็นตัวตั้งรับอันดับหนึ่งเลยนะครับของบรรดา top คือทุกทีมที่มีจะต้องทำเป็น Hyper Master นะครับ เพราะว่าไม่มีร่าง Ultra นะ ความสามารถ hyper ก็ขโมยแร่ผลิตนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะเจ๋งนะ ตัวนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นตัวที่ ถ้าไม่มีนะครับ แล้วก็เปิดได้ ผมว่าก็เป็นตัวที่ดีนะครับ เพราะว่า stun เนี่ย สามร้อยหกสิบจุดเจ็ด วิ ถือว่านานนะ น่าจะเอ่อเทียบเท่ากับทนายร่าง master นะครับ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณประมาณนั้นอะประมาณ เจ็ด วิอ่ะอยู่ประมาณนั้น ถือว่าค่อนข้างจะนานนะครับ แล้วก็ damage ค่อนข้างจะรุนแรงอ่ะแล้วก็ลึกใช้ได้อยู่เหมือนกัน แล้วก็ยกเลิกอมตะ มันก็น่าจะ skill ติดดี แต่ปัญหาคือมันอาจจะตายง่าย เพราะว่ายืน สามร้อยสิบ ไม่เหมือนกับบราวโยมินะบราวโยมิรู้สึกว่าจะยืน สี่ร้อย ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะ save ชีวิตได้ดีแล้วนะครับ cooldown skill ตัวนี้ปกตินะใน skill ที่สองนะครับ ส่วน skill หนึ่งนะครับก็มี damage พิษลดความเร็ว ลดการตั้ง skill ซึ่งผมยังมองว่า skill นี้กลางๆ แต่ว่าเขาให้ cooldown skill มา เจ็ด วิก็จะติดค่อนข้างจะดีนะครับส่วนเกียร์ที่แนะนำก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าไม้กระทาแห่งเกียรติยศนะครับลด cooldown Ranger ส่วนช่องกลางใช้เป็นเติมเลือดนะ ใช้โล่แห่งการปกป้องหรือว่าเกียร์ที่ดีที่มีอยู่นะครับส่วนเกียร์อีกชิ้นหนึ่งที่ผมแนะนำสำหรับคนที่อาจจะมีเกียร์ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นชุดฝึกนักเลงอ่ะชิ้นนี้ผมไปใส่ให้ตัวไหนนะครับ มันจะเพิ่มระยะโจมตี สิบสองเปอร์เซ็นต์ มันยืนเท่าไหร่นะ ยืน สามร้อยสิบ นะครับ บวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็จะไปเป็น สามร้อยสี่สิบเจ็ด จุด อืม สามร้อยสี่สิบเจ็ด จุด จะดีไหมเนี่ย สามร้อยสี่สิบเจ็ด จุดนะครับ ก็แล้วแต่ละกันนะ มันเพิ่มมาประมาณนี้ก็ถือได้ว่ามันก็อาจจะหลบอะไรได้นิดนึง เพราะว่าเกียร์ อ้าวหายไปไหนแล้วเนี่ย อ้าวทีมเขาทีมเขาหายไปไหนแล้ว อ๋อมีการเอาออกไปแล้วนะ เรียกได้ว่าเอาออกไปต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมค่อยไปไล่ดูแล้วกัน สรุปนะครับ ตัวเซลลอสเนี่ย ถ้าเกิดใครที่มี โยมิอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องหานะครับ ไม่จำเป็นต้องหาเลย เพราะว่ามันดีอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดไม่มีนะครับ ก็จะไปรอเปิดก็ได้ คือผมไม่สามารถฟันธงได้นะครับว่ามันจะมาหรือเปล่า แต่เซลลอสเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่พอใช้ได้ เพราะว่าความสามารถ hyper ทะลุน้ำแข็งเนี่ยอย่างน้อยๆก็ป่วนนะ ถือเป็นตัวที่ป่วนในความสามารถ hyper แล้วก็มี skill stun นะครับ แล้วก็ล้างอมตะ damage ค่อนข้างจะรุนแรง ผมว่าเป็นตัวที่ใช้ได้นะ แต่บรรดา top ผมว่าใช้โยมิเนี่ยก็ดีพออยู่แล้วนะครับ เพราะว่า skill อมตะก็น่าจะลึกกว่านะรู้สึกเอ้ยไม่ใช่ skill stun รู้สึกว่า skill stun เขาจะกว้าง สี่ร้อย จุดนะครับก็กว้างกว่าตัวเซลลอสนิดนึงอ่ะก็เรียกได้ว่าอาจจะมา combo stun ก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะใช้ตัวโยมิตัวเดียวก็ได้แต่ตัวนี้ผมมองว่าค่อนข้างจะดีนะครับสำหรับเซลลอสนะครับมาดูกันที่เซลกาดิสนะครับเป็น Ranger สายว่องไวธาตุน้ำนะครับตัวทำ damage สายว่องไวธาตุน้ำมีตัวเลือกค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเซลกาดิสมีความน่าสนใจอะไรบ้างนะครับพลังชีวิตเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยมีอยู่ สองจุดห้า ล้านไม่เยอะนะครับทำเป็น max เนี่ย สี่จุดเจ็ด ล้านก็ไม่เยอะเช่นเดียวกันนะค่าเลือดเนี่ยพอๆกับเซลลอสเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยสองตัวนี้ผมมองว่าน่าจะมีความเสี่ยงสูงนะที่จะตายง่ายนะครับโดยเฉพาะคนที่ใช้กันเวลหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วก็เกียร์อาจจะยังไม่ดีพอนะครับแต่ว่าก็ต้องมาทดสอบการใช้งานจริงดูนะครับว่า มันจะมีค่าแฝงถึกหรือเปล่าอ่ะอย่างชุนอากิยามะนะครับในรอบริวกะโกโตคุเนี่ยเหมือนค่าเลือดก็จะไม่สูงครับเหมือนเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยเขาจะมีอยู่ประมาณสัก สองจุดหก ล้าน master ก็ประมาณสัก ห้า ล้านก็ดูจะมีความแฝงถึกสูงเยอะอยู่เหมือนกันนะฉะนั้นต้องมาทดสอบการใช้งานนะครับเซลกาดิสนะครับมีพลังโจมตีกายเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ย สี่แสนสี่หมื่น ถามว่าสูงไหมสูงนะแต่ผมว่ามันมันยังไม่สูงมากพอนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยตัวที่แบบตีแรงๆนะครับตีกายแรงๆเนี่ยมันจะต้องมีค่าตีกายเดิมประมาณ ห้าแสน แล้วนะซึ่งผมว่าตัวนี้ยังถือว่ายังไม่สูงมากนักนะครับ master แปดแสนนะครับอย่างตัวชุนอากิยามะผมรู้สึกว่าเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยเขาจะตีอยู่ประมาณ ห้าแสน กว่านะครับ master นี่หนึ่งล้านนะผมว่าชุนนี้ดูจะตีแรงกว่าอีกนะครับเพราะว่าชุนเนี่ยถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับชุนน่าจะมี damage skill อยู่ประมาณสัก สามสิบ กว่าเท่าอ่ะแต่ว่าตัวเซลกาดิสนะครับอ่ะ skill ที่หนึ่งมาดูกันนะครับตีสามสิบเท่าเองฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็อาจจะตีไม่แรงมากสักเท่าไหร่แล้วก็ อาจจะใช้เป็นในทาง ป้องกัน cri อ่ะเพราะว่า skill ของเขาเนี่ยมีลดความเสียหายนะครับจากการโจมตี critical ของศัตรูนะครับแล้วก็ลดโอกาสการเกิด critical hit สอง skill นี้ผมรู้สึกว่ามันจะเหมือนคูกะมากๆนะเดี๋ยวลองไปดูกันอีกทีนึงนะครับผมว่าน่าจะเหมือนทั้งสอง skill นะครับซึ่งผมบอกแล้วว่าไอ้เจ้า skill นี้เนี่ยมันอาจจะติดไม่ครอบคลุมสักเท่าไหร่ผมก็เลยมองว่ามันจะช่วยได้จริงไหมเออคือถ้าเกิดเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยอาจจะมีปัญหาเพราะว่า cooldown skill นี้สิบสองวินะครับก็คือตามปกติเลยอาจจะใช้งานยากนิดนึงนะครับสำหรับตัวเซลกาดิสนะครับส่วน skill สอง buff วิ่งไวนะครับแล้วก็เพิ่มอัตราหลบหลีกแล้วก็หลบ skill อันนี้เจ๋งอันนี้ผมชอบเพราะว่าการหลบ skill buff เนี่ยมันจะช่วยจริงนะครับแล้วก็ buff เพิ่มหลบหลีกก็ไม่แน่นะเราอาจจะโดนศัตรูนะครับยิง cri แล้วก็หลบได้เยอะขึ้นแล้วก็ skill สองแต่ว่าปัญหาคืออย่าให้มันตายซะก่อนนะครับซึ่ง skill สองผมยังไม่แน่ใจนะแต่คาดเดาว่าน่าจะเป็น skill ที่ buff หน้าป้อมอ่ะเป็น skill ที่ถือว่า buff หน้าป้อมได้อยู่นะครับซึ่ง skill นี้กว้างสองร้อยยี่สิบจุดเท่านั้นนะครับอ่าตัวนี้มันยืนใกล้ด้วย นี่ครับยืนหนึ่งร้อยสี่สิบถือว่ายืนใกล้มากมีความเสี่ยงสูงนะแต่ก็ยังดีตรงที่ว่ามันเคลื่อนที่หนึ่งร้อยสิบห้านะครับซึ่งถือว่าอ่าก็มีความไวใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ ก็อาจจะเสี่ยงนิดนึงนะเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับซึ่งถ้าเกิดมันไม่ตายง่ายเนี่ยก็ buff หลบหลีกนะครับแล้วก็ไปช่วยลดนะครับ crit จากศัตรูผมว่าตัวนี้เนี่ยบน top น่าจะทำมาเล่นอ่ะน่าจะเห็นนะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับตัวเซลกาดิสเนี่ยบน top น่าจะได้เห็นเป็น Hyper Master มากกว่าเซลลอสนะครับเพราะว่าเซลลอสเนี่ยไม่น่าจะแทรกโยมิได้แล้วก็ไม่น่าจะแทรกตัวตีแรงอย่างลีน่าได้นะครับลีน่าน่าจะยังยืนระยะได้อยู่นะครับแต่เซลกาดิสเนี่ยนำมาเป็นทาง combo ป้องกัน crit ไม่แน่นะอาจจะเห็นนะครับผมว่าน่าจะมีบางทีมลองทำมาเล่นนะครับเพราะว่าการออกแบบก็ค่อนข้างจะสวยงามนะผมว่ามันค่อนข้างจะเท่นะครับแล้วก็ความสามารถ hyper นะครับต่อต้านน้ำแข็งอ่ะน่าจะได้เห็นกันนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นลีกล่างๆนะครับอ่ะมาดูบทสรุปกันเอ่อตัวเซลกาดิสนะครับในเรื่องของการใส่เกียร์ถ้ามีเกียร์ดีก็ใส่ไปเลยนะครับเอ่อตีไกลเปอร์เซ็นต์เลือดเปอร์เซ็นต์ครับน่าจะมีกันอยู่แต่ถ้าเกิดไม่มีจริงๆผมไม่แนะนำให้ใช้เป็นธนูโล่นะครับมีความเสี่ยงสูงมากที่จะตายง่ายแต่ต้องลองใช้ดูก่อนถ้าเกิดไม่มีจริงๆนะผมแนะนำว่าให้ใส่เป็นทางถึกไปเลยนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ย damage อาจจะไม่ได้หนักอะไรมากมายนะครับกว้างแค่สองร้อยแปดสิบจุดเองด้วยนะครับก็โดนไม่ลึกสักเท่าไหร่นะเราอาจจะพึ่งตัวทำ damage ยิงลึกๆจากตัวอื่นก็ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้ผมแอบเห็นแล้วว่ามันไล่เวทค่อนข้างจะช้านิดนึงนะครับอาจจะมีปัญหาอยู่นะสำหรับคนที่ใช้เวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับเอ่อ skill มันเนี่ยเหมือนจะเด่นไปที่ทาง skill มากกว่านะทาง buff นะครับฉะนั้นตัวนี้อาจจะปรับให้เป็นเอ่อ Ranger สาย buff ก็ได้สำหรับคนที่มีเกียร์ไม่พร้อมนะครับอ่ะบทสรุปสองตัวนี้นะตัวเซลลอสเนี่ยผมว่าในลีกเพชรลงไปเนี่ยมันจะเป็นตัวเก่งได้เลยนะครับเป็นตัวที่ป่วนทั้ง skill stun นะครับ damage ก็รุนแรงนะครับสามร้อยหกสิบจุดนะก็ถือว่ากว้างใช้ได้นะครับความสามารถ hyper ก็ปั่นป่วนนะครับผมว่าเซลลอสเนี่ยบน top น่าจะไม่เก่งเพราะว่าติดโยมิแต่ถ้าเกิดลีกกลางลีกล่างเนี่ยผมว่าเซลลอสจะใช้งานได้ดีนะครับเซลลอสคือตัวนี้นะเดี๋ยวจะจำชื่อกันผิดนะครับส่วนเซลกาดิสนะครับเอ่อเนื่องจากว่า damage เนี่ยมันมีตัวที่ damage ลึกและแรงกว่านี้หลายตัวนะครับในลีกกลางๆลีกล่างๆเนี่ยน่าจะมีตัวแทนอยู่แล้วนะครับส่วนระดับ master เนี่ยมันมีตัวทาง crit เยอะแล้วอาจจะใช้ได้ดีอยู่เหมือนกันนะครับในระดับ master ขึ้นไปส่วนบน top ผมก็คิดว่าน่าจะเอามาใช้งานอยู่เหมือนกันนะอันนี้ต้องรอติดตามดูนะครับคืออย่างที่ผมบอกว่า Ranger แต่ละตัวเนี่ยบางทีนะครับมันจะใช้งานได้ดีในลีกล่างแต่บน top เนี่ยเขาอาจจะไม่ใช้บางตัวเนี่ยบน top เขาใช้เป็นตัวเสริมทีมแต่พวกเราเนี่ยอาจจะใช้เป็นตัวหลักนะครับก็แล้วแต่นะครับว่าเราอยู่ในลีกไหนจะใช้ตัวจะใช้งาน Ranger ตัวนั้นๆเนี่ยยังไงนะครับก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ ฟันธงว่า สอง ตัวนี้เซลลอสจะใช้ได้ดีในลีกกลางลีกล่างนะครับเซลกาดิสนะครับ master ขึ้นไปจะใช้งานได้ดีกว่า เพราะว่าน่าจะเน้นไปที่การกัน cri นะครับคือลีกล่างๆเนี่ยทาง cri หนักๆยังไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ cri หนักๆเนี่ยจะเจอประมาณสักแชมป์ขึ้นไปอ่ะประมาณนี้แชมป์ขึ้นไปเนี่ยเซลกาดิสเนี่ยก็น่าจะพอช่วยได้อยู่แต่เซลลอสเนี่ยข้างบนอาจจะไม่ค่อยละคือถ้าเกิดมาใช้เนี่ยก็แสดงว่าน่าจะไม่มีตัว stun นะครับไม่มีตัวบราวโยมินะครับก็ใช้เซลลอสเนี่ยมาแทนได้นะครับโอเควันนี้ก็บทสรุปกันประมาณนี้นะใครตัดสินใจจะเปิดก็แล้วแต่นะครับจะเปิด Ranger หรือว่าเปิดเกียร์ก็ตามที่บอกนะว่าเราพอใจใน Ranger ของเราแล้วหรือยังนะครับหรือว่าจะกลั้นใจรอรอดูว่าตัวเกมจะเอาธาตุแสงธาตุมืดมาขายอีกหรือเปล่านะครับในรอบนี้นะครับก็รอติดตามแล้วกันนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ